พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ การระบาดใหม่ของโควิด -19 ที่เพิ่งเกิดขึ้น จังหวัดสมุทรสาคร ได้ถูกจัดการอย่างเร่งด่วนในทันที พร้อมกับการใช้มาตรการที่เข้มข้น ซึ่งผมขอขอบคุณนะครับทุกคนทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี การระบาดที่เกิดใหม่นี้เป็นสิ่งย้ำเตือนที่สำคัญว่าโควิด -19 ยังคงเป็นภัยร้ายแรงสำหรับประเทศของเรา และในช่วงเวลาเดียวกันสถานการณ์โควิดทั่วโลกก็ดำดิ่งลงสู่ความหนักหนาสาหัสที่รุนแรงและกระทันหันด้วย ไม่กี่วันก่อนนั้นประเทศอังกฤษยืนยันว่าพบโควิดสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งสามารถจะติดต่อกันได้ง่ายกว่าและเร็วกว่า และมีรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นกว่า 100,000 คนภายในแค่สัปดาห์เดียว และดูเหมือนว่าจะมีการพบโควิดสายพันธุ์ใหม่นี้ในประเทศอื่นแล้วด้วย เดือนธันวาคมนี้ดูจะเป็นเดือนที่สำคัญสถานการณ์โควิดทั่วโลกเลวร้ายที่สุด นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดมาหลายประเทศรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดเป็นร้อยคนภายในสัปดาห์เดียว และมีบางประเทศที่เสียชีวิตเป็นพันๆคนภายใน1สัปดาห์ การที่สถานการณ์โควิดทั่วโลกแย่ลงขนาดนี้ ย่อมจะส่งผลกระทบที่ไม่ดีไปยังประเทศไทยด้วยอย่างแน่นอน และเราคงต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือ ผลกระทบอย่างแรกก็คือเศรษฐกิจทั่วโลกจะยิ่งฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดการไว้ ส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย ซึ่งจะช้ากว่าที่คาดการตามไปด้วย ผลกระทบอย่างที่2ก็คือ เราจะยังคงต้องระมัดระวังมาตรการการผ่อนคลายให้คนต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยต่อไปอีก เพราะเมื่อสถานการณ์โควิดนอกประเทศแย่ขนาดนี้ ความเสี่ยงที่สุดของเราก็คือคนต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทย อาจจะนำเชื้อโควิดเข้ามาในประเทศเราด้วย ซึ่งก็จะสร้างปัญหาให้กับระบบสาธารณสุขของไทย และสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจมากกว่าที่เราเจออยู่อีกหลายเท่า เราจึงต้องเข้มงวด และระมัดระวังอย่างเต็มที่ ทั้งที่สนามบินและช่องทางเข้าประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟ รถบัส เรือ รวมถึงช่องทางธรรมชาติอื่นๆด้วย เพราะหากมีผู้ติดเชื้อโควิดเล็ดลอดเข้าประเทศมาได้ แม้เพียงไม่กี่คน ก็จะสร้างปัญหาอย่างหนักให้กับเศรษฐกิจและสุขภาพของคนนับแสนๆคน ผมขอขอบคุณนะครับ เจ้าที่ทุกคนที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามช่องทางเข้าประเทศต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมาได้ทำงานด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น และมีประสิทธิภาพมาอย่างต่อเนื่อง ชาวต่างชาติหลายคนที่เข้ามาที่สุวรรณภูมิบอกกับผมว่าเขาประทับใจในความเป็นมืออาชีพ และความมีประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่ทีมต่างๆ ที่บริหารจัดการขั้นตอนการเข้าประเทศได้อย่างน่าชื่นชม เราต้องคงประสิทธิภาพแบบนี้เอาไว้นะครับ ผลกระทบอย่างที่ 3 ก็คือเมื่อสถานการณ์ทั่วโลกยิ่งแย่ลงก็ทำให้เรายิ่งต้องตั้งการ์ดให้สูงขึ้น เพิ่มและปรับมาตรการต่างๆให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร ปัจจุบันได้มีการกักกันและอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเชิงรุก และทางจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดใกล้เคียงและกรุงเทพมหานคร ได้ออกมาตรการที่เข้มงวดขึ้นทั้งการทำกิจกรรมต่างๆการตรวจคัดกรองการเข้าออกสถานที่การเว้นระยะห่าง ทั้งนี้ผมอาจจะจำเป็นต้องประกาศมาตรการเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกี่ยวกับกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่จะมีมาตรการอย่างไรหรือต้องงดจัดงานผมเข้าใจดีนะครับทุกคนต้องการการผ่อนคลาย ธุรกิจร้านค้าก็อยากมีรายได้อย่างไรก็ตามในสัปดาห์นี้ผมจะประชุมกับศบค และจะมีการออกมาตรการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ เพราะในเมื่อเราได้เห็นมาแล้วว่าถ้าเราอ่อนหรือผ่อนคลายมาตรการมากเกินไปโควิดจะสร้างปัญหาทางเศรษฐกิจที่มากกว่านี้ และผลกระทบ ไปหมดทั้งประเทศนะครับ หลายประเทศตอนนี้เริ่มกลับไปใช้มาตรการที่เข้มงวดมากมายหลายมาตรการ ทั้งการบังคับไม่ให้ประชาชนออกนอกบ้าน การออกข้อกำหนดมากมาย สำหรับคนที่ต้องการเข้าประเทศร้านค้าร้านอาหารส่วนใหญ่ต้องปิดรวมถึงสถานที่บันเทิงและสถานที่สาธารณะต่างๆก็ต้องปิดด้วยหรือในบางประเทศอย่างฝรั่งเศสถึงขั้นห้ามไม่ให้มีการขนส่งสิ่งของเข้าออกประเทศเป็นการชั่วคราว เมื่อต้นปีตอนที่โควิดเริ่มเป็นภัยร้ายแรงของโลกมีประเทศที่ไม่เข้มงวดปกป้องดูแลเรื่องสุขภาพและสาธารณสุขด้วยเพราะกังวลว่าจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของตัวเอง ปัจจุบันประเทศเหล่านี้ล้วนเจอผลกระทบหนักต่อเศรษฐกิจทั้งสิ้น เพราะสุดท้ายแล้วการระบาดของโควิดจะทำให้ประชาชนไม่สามารถจะใช้ชีวิตปกติได้ เมื่อคนเป็นโควิดเยอะสุดท้ายก็จะสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจอยู่ดีเพราะฉะนั้นสำหรับผมมันชัดเจนมากว่าการเข้มงวดเพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชนและสาธารณสุขของประเทศเป็นวิธีที่จะปกป้องความเสียหายต่อเศรษฐกิจไม่ให้รุนแรงมากกว่าที่เรากำลังเจออยู่ ตั้งแต่ต้น เราเข้มงวดในเรื่องของการปกป้องดูแลสุขภาพของประชาชนนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยเจอปัญหาเศรษฐกิจที่เบากว่าประเทศอื่นๆหลายประเทศ และเรายังคงสามารถใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างเกือบเป็นปกติ โรงพยาบาลและสถานสาธารณสุขต่างๆยังทำงานกันได้ตามปกติ ดูแลคนไข้โรคอื่นๆได้โดยไม่ถูกคนไข้โควิดรบกวน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนไทยไม่ต้องเจอการสูญเสียชีวิตของพ่อแม่พี่น้องลูกหลานไปกับโควิด ซึ่งเป็นฝันร้ายที่คนในหลายประเทศทั่วโลกกำลังเจอกันอยู่ทุกวัน การที่เราทำได้เช่นนี้ต้องยกความดีความชอบเป็นของประชาชนคนไทยทุกคน ที่ให้ความร่วมมือมีความเป็นหนึ่งเดียวกันและมีความรับผิดชอบต่อสังคมทุกวันนี้ เรายังคงต้องเสียสละความสะดวกสบายส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมกันต่อไป เรายังสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่ตลอดเรายังล้างมือบ่อยๆเป็นประจำ และรักษาระยะห่างทางสังคม และเราต้องยกความดีความชอบให้กับการทำงานอย่างหนักของอาสาสมัครสาธารณสุขบุคลากรสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ต่างๆทั่วประเทศตลอดจนหน่วยงานภาครัฐทุกส่วนที่ได้ร่วมมือกันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วย เราต้องจำไว้ว่าเพียงคนไม่กี่คนที่ละเลยความรับผิดชอบต่อสังคม และมีพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัวจะสร้างปัญหาให้คนเป็นล้านๆได้ ผมจึงขอให้ทุกคนไทยทุกคนใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม ในระดับที่สูงมากกว่าปกติ และขอให้ทำด้วยความภูมิใจว่า สิ่งที่ทุกคนทำทุกวันทุกวันแม้จะดูเล็กน้อยแต่มีผลกับทั้งประเทศ สร้างความแตกต่างให้ประเทศไทยได้ และทุกคนได้มีส่วนช่วยกันทำให้ประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าอีกหลายประเทศ ในส่วนของขบวนการนำแรงงานเถื่อนเข้าประเทศนั้นจะต้องถูกดำเนินคดี ถูกทำลายให้สิ้นซากไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าที่รัฐหรือประชาชนที่เกี่ยวข้อง เพราะการแพร่ระบาดครั้งนี้ตรวจพบผู้ติดเชื้อจากแรงงานต่างด้าวมากที่สุด แม้ว่าเส้นทางจะยังอีกยาวไกล กว่าสถานการณ์จะกลับเป็นปกติแต่ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเราทุกคนยังร่วมมือกันแบบนี้ได้ เราจะยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดในโลก เราเป็นประเทศที่ประชาชนรู้ว่าเราพึ่งพาตัวเองได้ และเราก็หวังพึ่งพาคนอื่นๆในสังคมได้อีกด้วย ให้ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดสำหรับผม ผมจะยังกำชับดูแล ให้มั่นใจว่าหน่วยงานต่างๆของรัฐจะยังคงทำงานแบบบูรณาการและใกล้ชิดกัน ผมจะกำชับดูแลให้ทุกฝ่ายยึดมั่นรับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญสาธารณสุขและผมจะยังคงพยายามอย่างต่อเนื่องต่อไป ในการเร่งจัดหาและพัฒนาวัคซีนให้พร้อมใช้งานให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร่งได้ หลังจากที่เราประสบความสำเร็จมาแล้วในการเจรจาให้ผู้พัฒนาวัคซีนที่ดีที่สุดในโลกรายหนึ่งตกลงมาตั้งศูนย์ผลิตวัคซีนในประเทศไทย ในช่วงเวลานี้ที่พายุโควิดนอกประเทศไทยโหมกระหน่ำรุนแรงขึ้นอีก เรายิ่งต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ผมขอให้คนไทยทุกคนให้ความร่วมมือและอยู่เคียงข้างต่อสู้ไปด้วยกันให้ผ่านพ้นสถานการณ์ไปให้ได้ขอบคุณมากครับ